โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์.net กันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะนี่เป็นการพบกันระหว่างโตริโนเปิดบ้านรายการมาเยือนของลาซิโอเวลาตี 2:45ของคืนนี้ด้วยนะครับมาดูผลการแข่งขันเมื่อวานนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างนาโปลีเปิดบ้านรายการมาเยือนของบาร์เซโลนานะครับผมเสมอไปกัน1-1ครับส่วนลิเวอร์พูลกับลูตันทาวน์ลิเวอร์พูลชนะไป4-1ครับเละๆครับเรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมคู่ของวันนี้โตริโนยิงไปทั้งหมด 5 ลูกนะครับผม 5 นัดหลังสุดอันดับอยู่อันดับที่ 10 คะแนนรวมทั้งหมด 36 ครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนลาซิโอยิงไปทั้งหมด 6 ลูกนะครับผม 5 นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 8 คะแนนรวมทั้งหมด 37 ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านมีทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครับออกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณจะออกมาเลยครับประมาณแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ 62% นะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 39% ทีมเยือนมีอยู่ 43% วันนี้สูตรให้ฝั่งทางลาซิโอหรือว่าฝั่งทางทีมเยือนนะครับผมลองได้สบายๆนะครับผมวันนี้ใครได้ก็ตามให้ตามฝั่งทางทีมเยือนได้เลยวันนี้ลาซิโอโก้แน่นอนครับแนะนำเป็นต่ำแรกตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสที่มีสกอร์สูงแค่ 62% ลองทายสกอร์คู่นี้เข้ามาดูนะครับผมว่าจะจบกันที่เท่าไหร่นะถ้าทายเข้ามาถูกเอาโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับวันนี้ลาซิโอโก้แน่นอนครับฟันธงครับมาตอนที่คู่ที่ 2 ของวันนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านรายการมาเยือนของยังบอยเวลาตี 3ของคืนนี้ด้วยนะครับลองไปดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนนะยิงไปทั้งหมด 21 ลูกนะครับผม 5 นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 2 คะแนนรวมทั้งหมด 11 ครับส่วนฝั่งทางยังบอยยิงไปทั้งหมด 11 ลูกนะครับผม 5 นัดหลังสุดทีมเยือนส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 3 คะแนนรวมทั้งหมด 4 ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านมีทีมต่อราคาต่อรองอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกครับออกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับมาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่มีสกอร์สูงอยู่ที่ 86% เลยนะครับผมแนะนำไปสูงแรกสูงเต็มวันนี้น่าทีมกันได้เยอะนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 55% ทีมเยือนมีอยู่ 39% วันนี้สูตรให้ฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมหรือว่าฝั่งทางสปอร์ติ้งลิสบอนต่อได้สบายๆวันนี้ใครได้แก่ตามให้ตามฝั่งทางเจ้าบ้านได้เลยนะครับผมลิสบอนนะครับผมขาดแน่นอนนะวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำ 2-3 ลูกได้นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกสูงเต็มตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูง 86% วันนี้น่าจีกันได้เยอะนะครับลองทายสกอร์ทั้ง 2 คู่วันนี้เข้ามาดูนะครับผมว่าสกอร์ทั้ง 2 คู่วันนี้จะจบกันที่เท่าไหร่นะถ้าทายเข้ามาถูกนะครับผมรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับโปรแกรมใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วกดคำนวณผลการคำนวณก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจอยากจะรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยมีมินรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย